ในคลิปนี้เราจะมาผสมรวมร่างของแก๊ง zoochosis ถ้าแก๊งของ zoochosis ผสมรวมร่างกันแล้วหน้าตาจะออกมาโหดและแปลกใหม่ขนาดไหน ก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าเราจะผสมรวมร่างกันออกมาโหดขนาดไหน Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาผสมรวมร่างของแก๊ง zoochosis กันนะครับ ว่าถ้ามันผสมกันแล้วนะครับมาจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนเอ่ยอ่ามาครับ เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ขอเอาเจ้ากวางแบบว่ามาก่อนเพื่อนเลยละกันอ่าทั้งหมดสักประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใน เจ้ากวางทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับแก๊งของมันเองเลยจืบอ่าก็จะมีเจ้าช้าง มีเจ้าสิงโต มีหมาป่า เอ๊ะจระเข้มันน่าจะตัวใหญ่เกินนะครับ น่าจะผสมยากเอ่ออันนี้ก็ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า giraffe เจ้าลิง เจ้าลิงก็ผสมยากเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็เป็นฮึบอ่าจิงโจ้ แล้วก็มีเอ่ออะไรวะเนี่ย เจ้า penguin อ่า แล้วก็เจ้าหมู โอเคครับมา เรามาลองผสมกันดีกว่าว่าหน้าตาของมันจะออกมาแปลกใหม่ขนาดไหนเอ่ย รวมร่างกันเลยนะครับ ฮึบ giraffe ผสมกับช้าง ชึบชึบออกมาเป็นฮึบเฮ้ย นี่มัน ตัวอะไรวะเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหาย หายไปครับทุกคนไม่รู้หายไปไหนอะเฮ้ยฮัลโหลหายไปไหนวะเนี่ยโอเค ตัวถัดมาก็จะเป็นเออเจ้ากวางผสมกับสิงโตฮึบออกมาเป็นนี่เอ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ นี่ครับทุกคน เออกวางผสมกับสิงโตนะครับโอ้หน้าก็จะเป็นสิงโตนะครับ มีเขา มีฟันมีเขี้ยวนะครับโอ้โหแล้วก็มีเอ่ออาวุธที่งอกมาจากด้านหลังของมันโอ้ ร่างนี้ก็เท่เหมือนกันแต่ว่าไอตัวเนี่ย อ่าโอเค ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้ากวางผสมกับหมาป่าออกมาเป็น ฉันคือหมากวางเออหมาป่ากวางใช่ไหมเนี่ยโอ้ยมีปากที่ยาวยืดออกมานะครับทุกคนแต่ว่าเอ้ยแล้วก็มีขา มีขาที่เป็นของเจ้าหมาป่านะครับ ส่วนอื่นๆน่าจะปกตินะครับ ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ว่ามันเป็นตัวใหม่อ่ะนี่ อ่า เปรียบเทียบกันเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้ร่างเจ้าสิงโตน่าจะเท่ที่สุดละ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้ากวาง ผสมกับเออเจ้า hippo ฮึอึบเอาผสมผสมเพื่อนอะจึบออกมาเป็นนี่อ้าวอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันก็แค่เป็น hippo hippo แค่ยืนเฉยๆครับ โอ้โหร่าง hippo ยืนแต่ว่าด้านหลังเอ้ยเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยโอ้โหน่าจะขี่ได้แล้วเนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นพวกยานพาหนะนะครับนี่เราสามารถขี่ได้ด้วยโอ้เท่มากๆโอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้ากวางผสมกับเจ้าจิงโจ้ฮึบออกมาเป็น อะไรวะเนี่ย จิงโจ้กวางกวางจิงโจ้นี่โอ้ก็จะมีหัวนะครับสองหัวที่ซ้อนกันอยู่แล้วก็มีตัวเป็นของจิงโจ้ผสมด้วยนะครับอ่านี่โอ้ โคตรแปลกเลยนะครับโอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้ากวางผสมกับ penguin ออกมาเป็น เฮ้ฉันคือ penguin กวางโอ้มีปากงอกออกมาด้านบนนะครับส่วนเอ้ยมีหาง หางดุกดิกได้ด้วยนี่ไงส่วนปีกนะครับปีกอยู่ตรงเท้าอู้แสดงว่าต้องเป็นกวางที่บินได้แน่เลยนะเนี่ยโอ้โคตรเท่เลยนะครับร่างนี้ อ่าถือว่าเท่มากๆและตัวสุดท้ายของเราก็คือกวางผสมกับเจ้าหมูออกมาเป็นเออเออน่าจะเป็นหมูเหมือนเดิมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่เป็นรูปร่างเลยอ่าและนี่ก็คือการผสมรอบแรกของเราครับโดยที่เอากวางนะครับมาผสมกับตัวต่างๆโอ้โหออกมาเป็นแบบนี้เลยมีแต่ตัวเท่ๆยกเว้นตัวแรกนะครับอ่านี่เท่มากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาตัวถัดไปมาลองผสมดูต่อในรอบนี้นะครับเราจะเอาเจ้าจิงโจ้นะครับมาผสมลองดูนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคทั้งหมดแปดตัวนะครับสำหรับเจ้าจิงโจ้ zoochosis นะครับโอเคตัวแรกของเราเลยนะครับทุกคนเอาเป็นผสมกับเจ้าช้างนี่แหละเจ้าจิงโจ้อ่า จิงโจ้ผสมกับช้างชึบ ชึบออกมาเป็นไหนเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหมันเหมือนตัวอะไรสักอย่างครับมันเป็นก้อนนี่ไงโอ้เป็นก้อนเฮ้ย ไม่แน่ใจนะครับเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ยเจ้าช้างจิงโจ้ อ่ะโอเคตัวถัดมากันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้าสิงโต นี่สิงโตผสมกับเจ้าจิงโจ้ฮึบออกมาเป็นนี่ฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าขนของฉันมันงอกออกมาเยอะเหลือเกินโอ้ยผสมกับเอ้ยเดี๋ยวปลายหางของมันนะครับเป็นหางของเจ้าสิงโตนี่นานี่ไงเป็นดาวเป็นแฉกนะครับ โอ้นี่เลยนะครับ ฮ่าแต่ว่ามันน่าจะมืดๆหน่อยโอเค ตัวถัดมาก็จะเป็นเจ้าหมาป่า จิงโจ้ผสมกับหมาป่าออกมาเป็นนี่ฮ่าฉันคือหมาจิงโจ้โอ้โหมีหางด้วยนี่ไงปลายหางนะครับก็จะเป็นของเจ้าหมาป่าแล้วก็มีหัวนะครับที่เป็นหัวของหมาป่าผสมกับจิงโจ้มีขนด้วยตรงคอโอ้แล้วก็มีแขนกับขานะครับที่แบบว่างอกออกมาเพิ่มนะครับเป็นแขนขาของเจ้าหมาป่านี่โคตรเท่นะครับร่างนี้โอเค ตัวถัดมาก็จะเป็นเจ้าจระเข้จระเข้น่าจะผสมไม่ได้ครับเคยลองผสมละเออ giraffe giraffe อ่ะลอง giraffe หน่อยฮึบฮึบผสมกับ giraffe ออกมาเป็นเอ้ยไม่ได้เหมือนกันนะครับ giraffe อ่าประมาณนี้เจ้าคิงคองนี่คือไม่สามารถผสมได้เลยนะครับผสมยากมากฮึบต่อมาก็จะเป็นเจ้าเอ่ออะไรวะเนี่ย hippo ฮึบออกมาเป็น ฉันคือ hippo โจเอ้ย hippo โจอะไรวะเนี่ย hippo กับจิงโจ้โอ้ยออกมาแบบว่ามันไม่เหมือนไม่เหมือนตัวอะไรเลยครับทุกคน คือแบบอันนี้น่าจะมั่วเลยนะเนี่ยโอเค ตัวถัดมากันเลยนะครับ ก็จะเป็นจิงโจ้ผสมกับเจ้า penguin ออกมาเป็นฮึบฮึบนี่ ฉันคือจิงโจ้กลายพันธุ์ที่มีปีกสามารถบินได้ด้วย โอ้โห เป็นจิงโจ้ที่มีปีกครับนี่ เฮ้ย ถือว่าเท่นะเนี่ย จิงโจ้บินได้ด้วยนะครับ มีปีก เมื่อกี้นะครับพี่เจฟลีลองผสมจิงโจ้กับหมูแล้วไม่สามารถผสมกันได้นะครับทุกคนทำให้เกมปิดตัวลงดังนั้น เราก็ผสมได้แค่นี้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวจะให้แก๊งของ zoochosis มาสู้กันเองดีกว่านะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวขอเก็บพวกมันก่อนไปนี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่เออหายไปเลยโอเค เรามาจัดทีมของแก๊ง zoochosis มาสู้กันดีกว่า อ่าเอาฝั่งนี้ฝั่งละหกตัวนะครับทุกคนนี่แน่นี่แน่ทั้งหมดหกตัวแบบนี้เลยอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหกตัวเหมือนกันนะครับนี่แหละจึ๊บนี่เพิ่มอย่างรวดเร็วโอเคเรามาจับพวกมันผสมกับปรสิตกันดีกว่าครับ อ่าปรสิตมาปรสิตมาผสมฮึบฮึบจึ๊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 บ ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนฝั่งให้มันอยู่คนละฝั่งแล้วสู้กันเองนี่แน่ผสมกับปรสิตชึบโอเคได้เวลาผสมแล้วขอเริ่มต้นจากช้างก่อนเพื่อนเลยละกันไปกันตึ๊บ โอ้ช่วยฉันด้วยออกมาเป็นช้าง zoochosis โอ้โหและนี่ก็คือเจ้าช้าง zoochosis ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าหมาป่าฮึบปึ๊บอ้าวไม่โดนฮึบฮึบนี่ ออกมาเป็น หมาป่า zoochosis โอ้โห เป็นหมาป่าด้วยนะครับดูมีปากอยู่ข้างลำตัวด้วยโอ้ยโหดเกินเจ้าหมาป่า ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าหมาลายฮึบนี่ หมาลายออกมาเป็นนี่หมาลาย zoochosis ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้า hippo นี่แน่ ผสมกับปรสิตออกมาเป็น hippo zoochosis นี่มีปากมีฟันที่งอออกมาด้วยนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นเจ้ากวางนี่แน่ออกมาเป็นโอ้โห กวาง zoochosis โอ้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนี่มีปากอยู่กลางลำตัวด้วยนะครับ อ่าและตัวสุดท้ายของแก๊งนี้คือเจ้าลิงนี่แน่ ออกมาเป็น ลิง zoochosis อ่านี่เลยนะครับฝั่งนี้โอเค เรามาผสมแก๊งของ zoochosis ฝั่งนี้กันต่อเลยตัวแรกก็จะเป็นเจ้าจระเข้ ออกมาเป็น ฉันคือจระเข้ zoochosis ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เจ้าจระเข้มีขางอออกมานะครับตัวสูงกว่าเดิมโอเค ต่อมาก็จะเป็นเจ้าหมูฮึบ ออกมาเป็นหมู zoochosis โอ้โหดูเขี้ยวของมันโอ้โหฉีกเนื้อได้แบบว่าสบายมากเลย ตัวถัดมาเลยนะครับ อ่านี่ก็คือ penguin นี่ปากสี่แฉก ตัวถัดมากันเลยฮึบนี่ออกมาเป็น สิงโต zoochosis โอ้โหมีเขี้ยวทิ้งก็ออกมาด้วย และตัวถัดมาฮึบ จึ๊บในออกมาเป็นฉันคือ giraffe ที่สูงที่สุดในโลก zoochosis โอ้โหเจ้า giraffe ครับ สูงที่สุดเลย และตัวสุดท้ายในแน่ออกมาเป็น จิงโจ้ zoochosis อ่าครบแล้วนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะ ทำให้พวกมันสู้กันเองนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้แยกฝั่งนะครับ ฝั่งใครฝั่งมันอ่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเราจะทำให้มันเป็นสี rainbow ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสลับเป็นสีเดิมอันนี้แน่เพื่อที่จะเปลี่ยนฝั่งนะครับนี่นี่แน่นี่แน่เอาไม่โดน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 อึ๊บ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 เอาเอาอะไรวะเนี่ยไม่โดนเพื่อน ชึบอ่าเอ๊ะเจ้าช้างโอเค หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะทำให้มันกลายเป็นสีเดิมนี่กลายเป็นสีเดิมกลับมาเป็นสีเดิม แต่ว่ายังมีออร่าอยู่นะครับออร่าของ rainbow นะครับทุกคนนี่เฮ้ยอ่าจะได้แยกฝั่งง่ายๆโอเคเราดูพร้อมกันนะครับว่าแก๊งของ zoochosis rainbow ปะทะกับ zoochosis ร่างธรรมดาน้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis ร่าง rainbow จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าร่างของ zoochosis ร่างปกติจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์สองคอมเมนต์มาเลยครับทุกคนหรือว่าน้องๆเชียร์ตัวไหนชอบตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยโอเคมาดูพร้อมกันใครจะชนะสาม สอง หนึ่งไป โอ้นี่แน่เจ้าจระเข้เปิดตีซะก่อนเลย <laughs> ฉันขอกินเจ้าช้างนี่แหละพวกเราลุมเจ้าช้างก่อนเพื่อนเลยได้ข่าวว่าแกคือหัวหน้าสินะเจ้าช้างโอ้โหเมื่อกี้ช้างเหมือนว่าจะโดนลุมครับทุกคน อ่าโอ้จริงด้วยนู่นกระเด็นไปนู่นเลย ส่วนด้านบนมีใครบ้าง ก็จะมี จระเข้มีเจ้าหมูเจ้ากวางมาแล้วนี่ วันนี้เจ้าหมูนี่ขอกินหน่อยละกันโอ้เจ้าหมูโดนเจ้ากวางกินนี่แน่งับแฮ่เนื้อของแกก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยรายต่อมาคุณต้องเป็นเจ้าจระเข้แล้วแหละโอ้ยจระเข้จะโดนกินแล้วตอนนี้เออสู้กับเจ้ากวางอยู่นะครับเอ้าโดนจระเข้ต่อยลงมาข้างล่างเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีช้างเอ้ยช้างกิน penguin โอ้เรียบร้อยต่อหน้าต่อตาเลยช้าง penguin แหมรายต่อมาก็คือเจ้าสิงโตนี่แหละงาบโอ้ช้างโหดมากโอ้ไล่กินเลยนะครับเจ้าช้าง เฮ้ยช้างโคตรโหดเหลือใครบ้างวะเนี่ยนี่เรียบร้อยโอ้โห เกมของ zoochosis ร่าง rainbow เป็นผู้ชนะเย้โอ้โหโหดเกินโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย